ครูน้อย101จ้ามื้อนี้เฮาสิไปเก็บบักไฟของยายอ้วนจ้ะไปกันเลยจ้า ฝนมันตกแล้วมันใจแตกจ้ะ หวานหวานจ้ะ
แตกหลาย
ป้าป้า มาซอยยกแม่ลูก
โอ้ยหมด
มาล้างตีนล้างมือ จัดการแม่
พ่อแล้วบ่
แล้วแต่พ่อแล้วเด้อพ่อเหรอ
พ่อเราสิลงเด้อบัดนี้
อย่างงี้มาล่ะ
แม่นแม่นได้
ย่าหลังเพลง พ่อหรือยัง
ไปล่ะ เต็มกระตาล่ะ
งามปวด
โอ้เนาะมันบ่น่าถือฝนเนาะ
แต่ว่าบ่ถือกับบ่หวานได้ล่ะ
แม่นบ่
แล้วมันมาถือก็ช่วงมันอันนี้นั้นบ่ถือแต่ช่วงมันเนาะ
อืม
มันจะแม่นว่าฝนห้ำ
เจ้าวันหวานดีอยู่
แต่แม่นฝนห้ำช่วงนั้นของ
พ่อแล้ว เก็บงาเดียวก็ได้ตั้งหลายตาหนึ่ง
<laughs>
คู่กันบ่
เขาไปแล้วเขาไม่ให้ไปด้วยหรอกบ๊ายบาย
เอาคู่มาใส่ อ้าวลืมคู่
โอ้ยอ่อนซ้อนอย่ามา
เอาครูปะเนี่ย
เอาคู่มาก่อนเอาต้นนั้นออกไปป่า
แต่มันอร่อยมากเลยว่ะ
เก็บบักไฟหวานครับ ตำอ่างมาพี่ มันถือฝนมันแตก ถ้ากันเก็บลงก่อน
น้ำมดจากกัดดองหรือเปล่า
บ่บางหัดมันก็บ่ทันสุกก็บ่พากันกินนะ
เออแมนอยู่
บัดนี้มันสุกก็ ก็ผลบ่ดีมันก็
มันแตกน้ำมันอันทางในมันเต็ม
แม่น
ทำให้เน่าล่องตาทิพย์ เมื่อวานก่อนเขาก็แตก
บ่แตกมันยังบ่หวานได้ล่ะ มันบ่ทันหวาน
แล้วมันติดว่าทันละปลูกเป็นอยู่ อาทิตย์สองอาทิตย์เดือนนึงหรอบ้างเนี่ย
แค่หยัง
ตอนในเดือนนึงหรอเนาะ นี่ฝนบางอย่างเป็นที่มันเกิดได้ดีเลยนี่น้ำแหนงน้ำหยังนี่บัดเฮาเอาไปปลูกแล้วแท้ดูแลดีกับบ่เป็น นี่เดี๋ยวมีแต่บอกไฟ
แตก แต่ว่าหวาน
แตกหวาน
แตกแต่หวาน
อันหวานไม่แตก อันไม่หวานไม่แตกแตกไม่หวาน
อันหวานไม่แตกอันแตกไม่หวาน
<laughs> เฮ้ยเอาขึ้นมาเบิ่งล่ะ โอ้มันแตกมัน
แตกหมดสุหน่วยใจจ้า
อืม
ถือฝนเมื่อวานน่ะ
ไป
เดี๋ยว
เกิดน้ำสีเนาะ
เนี่ย
เกิดน้ำแหนงน้ำ งาน
อันนี้ก็ตอนไว้ครับ ได้หากิ่ง อันนี้บะเขือบ่าด้วยครับเนี่ย เออ
ยังแม่นหยังเนาะหมา
มันคือเฮาคักจ้ะ
หมากับเฮาหมา
อันนี้ที่ส่งให้เยอรมันครับ
อ่ะแตกๆด้วยเหรอ เอาบ่มีผู้ใดไปรับพ่อเลย
ไปหาอีกได้แล้ว
เอาบอกทอไปใส่
เอาไปใจน้อยเราเสียกระตาเขาแล้วของยายเราเสียไปเนี่ยเราจะเอามันมาใส่ให้หยัง
เอาใส่ไม่ก็ได้
ไปต้นไม้ไปต้นไม้
ใส่ไม่ก็ได้
เอาว่ามันเต็มแล้วบ่มีหมองใส่กันเลยโอ้โหขอโทษนะ
พี่
โอ้ขอโทษขอบ่ว่าบ่ว่าบ่ว่า
เก็บเอานี่
เสียหายบ่
คุณไปเอาไปหับเนี่ยไปหับเนี่ยไปหับเนี่ย
โอ้ยมันเปื้อนลูกบักลามาใส่ใส่เกลือ
คุณพาไปผุนเนี่ย
ว่าพอแล้วสิเอาลงมามันเต็มแล้วได้มาทายออกคนนี้
เออเอาตัวนี้เก็บได้ก็ได้ เออ
เหงื่อไหลเลย
ก่อน
พ่อละ
เอาไป101เนี่ย
ได้อ้วนมาได้
เอากระตาไม้มาป้า
น้
เก็บเอาไม้ป้ามา
บ่เดี๋ยวใหม่
เออเอาไม้เอาไม้
เมื่อเด้อ ละอันนึงจะค่อยมา จะว่าเหมือนกัน
ให้เจ้าพ่อวันนี้ ให้เจ้าไปแล้วให้ถึงเนี่ย
ฮ้อนคักมื้อนี้ น้องเพลงฮ้อนบ่ น้องเพลงฮ้อนบ่ลูก <laughs> หมากับเฮาพ่อหมา ไปเตะบอลไป จ้า
ต้นเดียวกัน
อืม ฮะ
ยังคักเลย
ใส่ล่ะ ไอพี่ปาตีล่ะ พี่ปาตีอยู่ใส่พี่ปาตี เอาพี่ปาตีลบ
พ่อบ่ละบ่พ่อละบ่เอาอีกเด้อเอาครูมาเอาอีก
พี่ปาตีลบอ่ะ พี่ปาตี
เอามาอีกก็ว่าไปให้พี่น้องทั้งหลายกินแน่
พี่ปาตีพ่อแล้วพี่ปาตีพ่อแล้ว
แล้วเดี๋ยวล่างนึงว่ะ
ลักขโมยเด็ก
ล่างหนึ่งมันพ่อบ่ล่ะบ่คู่กันกินได้เอาครูมาเอาอีกครับ
เจ้าอีกนะจะคูแล้วเอาอีกจะคูแล้ว กระเทินได้ขึ้นแล้ว
ไปเตะ
มูนี่มาพอแล้วโอ้ยบ่ายโมงแล้ว
ป้ามันจะได้เรียนหน่อย
เออ พอแล้วมั้งพอ
พอแล้ว
มา
คนบ่คือบาท
พอแล้ว เยอะแล้ว
พ่อละพ่อ
ป้าถ้าเราไปนั่ง
นั่นพ่อแม่นบอกว่าโคตรระบอก ตากแดด ไปแล้วท่านเวลา
บอกเดี๋ยวคนนั้นสูงหน่อย
มันสุกแล้ว สุกเติมสีมันนี่
เอาไว้
โอ้ยบักนักบอลใหญ่นี่
หลังนั้นบ้างเนี่ย
เอาพุ่นพุ่นอีปูเอิญอีปูเอิญพุ่น
ไป
เออเอามา
ไปล้างเท้าก่อน
พุ่นไปล้างเท้าก่อนไปล้างเท้าอ่ะอ่ะ
จ้าเอ๋
จ้าเอ๋จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ได้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย
น้องเพียงเอาให้น้องเนี่ยเอาให้น้อง
เอาให้น้องนะ ครูน้อย101จ้าบาย
บ๊ายบาย
บายบายก่อนน้องเพลงบายบายก่อน
เจอกันที่
บายบายทำมือบายบายกันบายบาย บายบาย เอ้ยเอาน้องไปล้างค่ะ ไป